ครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยต่อต้านบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยต่อไปเอาอะไรกินเอาไปทิ้งได้ไหมโยนชุดทิ้งไปเลยได้ไหมทำให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำสิ่งที่ชอบไปด้วยแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวไปได้ด้วยนะด้วยสิ่งที่เขาเคยบอกว่ามันไม่ดีเอาไปทิ้งได้ไหมอืมเราทำได้ การที่แบบว่าคนทั่วไปอ่ะที่ยังคิดว่าคอสเพลย์อ่ะเป็นเรื่องไร้สาระอยู่ใช่ไหมสำหรับพี่อ่ะไม่คิดว่ามันผิดนะไม่คิดว่ามันแปลกด้วยมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมกับคอสเพลย์เขามองจากภายนอกมันไม่แปลกมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่เราจะไม่เข้าใจกับสิ่งที่เราไม่ได้ให้ความสนใจยกตัวอย่างเข้าใจง่ายๆช่วงนี้พ่อพี่ชอบบอนด่างมากพี่ไม่เข้าใจ <laughs> พี่ไม่เข้าใจทำไมเราต้องกรีดต้นไม้ด่างต้นละห้าพันพี่ไม่เข้าใจเขาก็เหมือนกันคนภายนอกก็เหมือนกันคอสเพลย์ทำไมคุณต้องไปแต่งตัวเลียนแบบตัวการ์ตูนด้วยอ่ะเอาเงินไปทำอย่างอื่นไหมอยู่ว่างๆก็ไม่ต้องไปแต่งก็ได้นี่ไม่แปลกเลยอันนี้พี่มองว่าไม่แปลกเลยที่เขาจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดรู้สึกรู้สึกเฉยๆรู้สึกว่าก็เขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของเรานี่นาเขาจะมองแบบนี้ก็ไม่แปลก สำหรับบางคนเนี่ยที่มองว่าคอสเพลย์เนี่ยเป็นสิ่งยั่วยุทางเพศอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวพี่เองอ่ะก็ยังมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าสำหรับพี่อ่ะคิดว่าเรื่องเพศอ่ะเป็นเรื่องสัญชาตญาณของมนุษย์สมัยที่พี่เรียนเรียนออกแบบมาเนี่ยเรื่องของเพศเรื่องของสัญชาตญาณของมนุษย์อ่ะมันมีอยู่ในทุกๆสิ่งรอบตัวเรากระทั่งคอขวดหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เรียนอ่ะนะเขาก็สอนว่าอ๋อนี่มันเป็น shape ของแบบนี้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่มันต่างตรงที่เราเป็นมนุษย์ไงเราสามารถควบคุมสัญชาตญาณของเราได้และแสดงออกอย่างเหมาะสมการที่เขาจะคิดว่าคอสเพลย์เนี่ยเป็นสิ่งยั่วยุทางเพศอ่ะก็ไม่ใช่เรื่องผิดโอเคเขาอยู่ในสังคมที่เป็นแบบนี้เขาก็เลยมองว่าเราเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาไม่ได้มามีส่วนร่วมกับเราอย่างชัดเจนอย่างแท้จริงเพราะว่าเขาไม่ได้เคยคุยกับเราเออเราจะมองเขาเป็นอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าถ้าเขาเริ่มแสดงออกที่ไม่ดีกับเราเนี่ยมันเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วเริ่มผิดแล้วเราอาจจะต้องไปอธิบายให้เขาเข้าใจแต่ถ้าเขายังไม่ยอมเข้าใจอีกก็เรื่องของเขาอืมเราก็ต้องปล่อยไป
ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าสุดทุกทางสุดทุกทางถึงขั้นที่หนัง เอ วี เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ แล้วมันสุดกว่านั้นตรงที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็มีหนัง เอ วี หลากหลายแนวมาก มีหนึ่งแนวที่น่าจะ sync กับคอสเพลย์โดยตรงคือแนวที่ นำอนิเมะมาทำ
อ่าสังเกตไหมมันต่างกันตรงไหนรู้ป่ะมันต่างกันตรงที่ของเขาอ่ะเขาแยกแยะออกเขามีความคิดวิเคราะห์แยกแยะเขาแยกแยะออกว่าอันเนี้ยคือคอสเพลย์แบบที่เจ้าตัวเขาอยากแต่งเลียนแบบตัวละครจริงๆกับแบบเนี้ยคือแบบที่ถูกจัดเตรียมมาเพื่อเป็นสื่อทางเพศนะเขาแยกเขาแยกออกไงเขาแยกก้อนนี้ออกเขาแยกก้อนนี้ออกแล้วเขาก็เลือกที่จะปฏิบัติแบบที่ถูกกับสิ่งที่เขาแยกออกไปโอเค คนนี้คือคนที่ต้องการที่จะแต่งคอสเพลย์เพราะว่าเหมือนตัวละครจริงๆเราปฏิบัติกับเขาในอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้คือสื่อทางเพศเราก็ปฏิบัติกับมันอีกรูปแบบหนึ่งโอเคเขาแยกแยะได้แต่ที่ไทยอ่ะแยกไม่ได้สองก้อนเนี้ยขยำรวมกันอย่างนี้เลยซึ่งของเราเนี่ยขาดขาดความแยกแยะตรงนี้เรายังแยกแยะไม่ได้เหมือนเขาของเขาเนี่ยแยกได้เลยเขามีโซนในร้านอนิเมตในร้านการ์ตูนมีโซนสิบแปดบวกต้องตรวจบัตรก่อนเข้าแต่ที่ไทยเนี่ยพอเราจะจัดโซนแบบนี้บ้างกลับโดนบอกว่าเป็นการยิ่งยุยงให้เยาวชนอยากเข้าเอาอย่างนี้ถ้ามีโซนสิบแปดบวกเด็กก็ต้องยิ่งอยากเข้าอะสิตอนเป็นเด็กเราอยากเข้าทุกโซนอยู่แล้วแหละแทนที่การจำกัดเรทจะเป็นที่นิยมแต่ประเทศเรากลับไม่อันเนี้ยคือส่วนที่เราต่างกันมันก็ไม่ไม่ผิดที่จะโดนมองในรูปแบบนั้นอืมเรายังขาดความแยกแยะตรงนี้อยู่ถ้าถามพี่นะ
พี่เซ่พูดกับผมเมื่อกี้ว่าที่นาโกย่าเหมือนกับว่าเขาอยากจะยกชูให้คอสหนึ่งในสิ่งนี้ของเขาถูกไหมหรือ่ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม อืม ใช ใช่
ถ้าอย่างนั้นนะในไทยอ่ะมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าคอสเพลย์จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเรา
ถ้าถามว่าที่ไทยทำได้ไหมโอ้โหพี่ว่าใกล้แล้วนะลองดูโฆษณาเดี๋ยวนี้ดิแต่ก่อนได้ไหมเอาดารามาโฆษณาเกมใช่ไหมสมมุติแล้วกันน้องฝ้ายเล่นเกมนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวนี้น้องฝ้ายอ่ะมายืนโพสเฉยๆแล้วถือเกมไม่ได้แล้วนะน้องฝ้ายต้องแต่งคอสเพลย์ด้วยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคอสเพลย์เนี่ยสร้างแบรนด์ awareness ได้คนอาจจะจำว่าก็แค่เอาดารามาโฆษณาเกมแต่คนทั่วไปพอน้องฝ้ายแต่งคอสเพลย์เป็นตัวละครในเกมปุ๊บเอ้าน้องฝ้ายเขาแต่งเป็นอะไรอ่ะแปลกจังอ๋อตัวละครในเกมออกเกมที่เขาถือเฮ้ยสวยน่ารักนี่ว่ะไหนลองหน่อยสิเดี๋ยวนี้ต่อให้ไม่จ้างคอสเพลเยอร์แต่ว่าดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่โปรโมทเกมการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จำเป็นที่จะต้องแต่งเป็นคอสเพลย์ตัวละครในเกมเพื่อทำให้ผู้บริโภคอ่ะจดจำตัวละครเหล่านั้นได้มากขึ้นอืมจะสังเกตได้ว่าช่วงนี้มันจะเป็นแบบนี้เยอะขึ้นอย่างน้อยขอให้เหมือนตัวละครในเกมซะหน่อยคนดูเห็นแล้วจะได้จำได้ว่าโอ้แต่งเป็นตัวละครในเกมด้วยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยจะไม่ค่อยให้ความสนใจหรือยังรู้สึกว่าคอสเพลย์ค่อนข้างแปลกอยู่แต่ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตได้ว่าคอสเพลย์เนี่ย mass มากขึ้นพูดถึงคอสเพลย์ปุ๊บคนเริ่มรู้จักแล้วอ๋อนี่ไงที่แต่งตัวเลียนแบบเกมการ์ตูนอ๋อที่แต่งตัวแบบนั้นแบบนี้จะไม่ใช่แค่อ๋อเซเลอร์มูนอีกต่อไปถือว่าคนจะเริ่มแยกแยะได้มากขึ้นซึ่งพี่คิดว่าในอนาคตอะตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อคนเนี่ยแยกแยะได้มากขึ้นแล้วเนี่ยและตัวคอสเพลย์เองอะก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับผู้คนรอบข้าง เช่นไม่ได้แบกอาวุธยาวนะเจ็ดสีไม่มีเจ็ดแสงเดินขึ้น บี ที เอส นะอาวุธแบบอะไรอย่างนี้หรือเป็นหรือแบบว่าแบกอาวุธที่แบบว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมหรือใส่ชุดที่สร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยตัวคอสเพลเยอร์เองก็ต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ถูกที่ด้วยคนก็จะมองเราในแง่ดีอ๋อนี่ไงคอสเพลย์พี่ก็เคยแต่งตอนที่แบบไปถ่ายรายการหรือว่าบางทีกลับจากงานเงี้ยเราขี้เกียจเปลี่ยนชุดแล้วก็แต่งขึ้นไปอย่างนั้นเลยคนก็มองแต่เขาก็ไม่ได้ชี้ชวนกันดูเหมือนในสมัยก่อนที่ชี้ชวนกันดูตัวประหลาดเขาก็แค่อ๋อคอสเพลย์จบเขาไปทำอย่างอื่นในชีวิตเขาเขาก็ไม่มาสนใจเราอืม
แสดงว่าแต่ก่อนพี่เซ่ก็เคยโดนสายตาอย่างนี้
อ่าใช่
ปัจจุบันเป็นสายตาแบบเดิมแต่ระยะเวลาที่เขามองแบบด้วยความแปลก
เออ เออไม่เป็นสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยเขามองเราดีขึ้น
น้อยลง อ่า
เออเขามองเราอ๋อนี่ไงคอสเพลย์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะภาพลักษณ์เราดีขึ้นดารายังต้องแต่งคอสเพลย์เพื่อที่จะโปรโมทเกม Thailand Game Show ก็เหมือนกันแต่ก่อนเป็นน้องพริตตี้ยืนหน้าบูธเดี๋ยวนี้เป็นคอสเพลย์ต่อให้เป็นพริตตี้ก็ยังต้องใส่ชุดคอสเพลย์เพราะต้องการสื่อถึงตัวละครในเกมที่มาโปรโมทถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เริ่มมองคอสเพลย์ในแง่มุมที่ดีขึ้นไม่ใช่แค่คนที่แต่งตัวประหลาดหรือไม่ใช่คนที่แต่งตัวตามตัวละครการ์ตูนอีกต่อไป แต่ก่อนเนี่ยคอสเพลย์เป็นงานอดิเรกเมื่อสิบปีที่แล้วพี่ก็แทบจะไม่คิดเลยว่างานอดิเรกเนี่ยจะกลายเป็นอาชีพได้คนทั่วไปคอสเพลเยอร์สมัยนั้นก็ไม่คิดเหมือนกันทุกคนก็จะคิดว่ามันเป็นงานอดิเรกเรามาทำเพราะใจรักแต่ใจรักต้องกินข้าวนะใจรักจะใจรักจะอดข้าวมาซื้อชุดก็ไม่ได้ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้เราสามารถทำสิ่งที่เราชอบและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมในปัจจุบันไปด้วยได้คอสเพลย์กลายเป็นอาชีพอะสำหรับพี่อะคิดว่าดีแล้วเพราะว่าตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์กำลังมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะพี่มองว่าคอสเพลย์ในประเทศไทยอะก้าวไปได้อีกไกลเลยก็เลยสำหรับพี่ตอนเนี้ยเป็นอาชีพเป็นหลายๆอย่างเป็นสิ่งที่พิสูจน์ความพยายามของเราพี่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยครอบครัวไม่ต้อนรับคอสเพลย์ครอบครัวสมัยก่อนเนี่ยต่อต้านบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยต่อไปเอาอะไรกินอะไรแบบนี้ไม่ชอบเลยงานอดิเรกแบบนี้เอาไปทิ้งได้ไหมโยนชุดทิ้งไปเลยได้ไหมเราก็ได้ทำให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำสิ่งที่ชอบไปด้วยแล้วก็ประกอบอาชีพเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวไปได้ด้วยนะด้วยสิ่งที่เขาเคยบอกว่ามันไม่ดีเอาไปทิ้งได้ไหมอืมเราทำได้จริงๆพี่มีความคิดอย่างหนึ่งพี่คิดว่า ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้หรือหลายๆช่วงในชีวิตของหลายคนอ่ะมันจะต้องมีสักวันที่เราไม่อยากเป็นตัวเราเองวันนี้ไม่อยากเป็นรุจิภาสดิษฐพรหมอ่ะอยากเป็นการอีอ่ะอยากอยากแบบไปอยู่ในโลกเกนชินอ่ะได้ไหมขอขอแค่แต่งเป็นตัวละครนี้แล้ววันนี้เราไม่เป็นตัวเราได้ไหมแล้วเรามีความสุขวันหนึ่งวันต่อไปเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเป็นรุจิภาสดิษฐพรหมก็ได้ไปรับผิดชอบภาระหน้าที่ในชีวิตเราต่อพี่คิดว่าคนส่วนใหญ่อะอยากอยากที่จะทำอะไรแบบนี้ไม่อยากเป็นตัวเองสักวันหนึ่งได้ไหมในจิตใจลึกๆของแต่ละคนอ่ะมันมีความแบบนี้อยู่แล้ว แค่คุณแบบเปิดเผยมันออกมามันไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะก็ลองมาแต่งคอสเพลย์ดูอืม การติดต่อนะคะก็เริ่มจากการส่งสัญญาณควันไม่ใช่
ตายแล้วมาสักโคมันยอง
โอ้โหบ้าจริงๆพี่ว่านี่พัฒนาขึ้นแล้วนะแต่ก่อนใช้วิธีส่งนกพิราบเออล้อเล่นนะก็
เดี๋ยวคนละจิต
เราจะมีติดตามที่ช่องทางด้านล่างนี้นะ Jasper Z เพจ Jasper Z นั่นเองนะคะก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอย่างช่วงนี้พี่เต้นอกจากคอสเพลย์แล้วเป็นสตรีมเมอร์ด้วยพี่สามารถประยุกต์ใช้การคอสเพลย์กับการ stream ได้ด้วยเช่นสมมติวันนี้พี่จะเล่นเกนชินพี่ก็แต่งเป็นตัวละครในเกนชินแล้วก็เล่นเกมออก stream อ่าสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามชมที่ช่องทางตรงนี้นะคะ